ช่วงผู้หญิงอัปเดต บาย น้ำดื่มสิงห์
มาถึงช่วงผู้หญิงอัปเดตกับน้ำดื่มสิงห์นะคะ แน่นอนค่ะว่าอีกไม่กี่ปีเราหลายคนทราบดีว่าบ้านเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะคะ เลยเกิดคำถามว่าเป็นไปได้ไหมคะ ว่าเราจะก้าวเข้าสู่อายุที่มากขึ้น หรือเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าเป็นผู้สูงวัยที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี คือไม่ใช่วันๆหนึ่งได้แต่นั่งนั่งนอนนอนนะคะ หรือว่าต้องให้คนเนี่ยมาป้อนข้าวเราหรือไปไหนทีก็ต้องมีคนพยุง หรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงแบบนี้ คงไม่ไหววันนี้ค่ะ เรามีศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทวีเลิศนะคะ ซึ่งท่านเป็นดรนักวิจัยนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาอัปเดตว่าจะทำยังไงให้เราเนี่ยก้าวเข้าสู่ผู้สูงวัยแบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีจากงานวิจัยของท่านค่ะ ดรพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เรามาคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกศรครับ
ขอเรียกดรว่าอาจารย์แล้วกันนะคะ
ดีครับผมยินดีครับ
อีกไม่กี่ปีคุณผู้ชมค่ะสอนก็จะก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงวัยเช่นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเปิดตัวเปิดหัวใจที่จะรับฟังมากๆเลยว่า การที่จะก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีต้องทำอย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องถามอาจารย์อย่างนี้ค่ะว่า
นะ
คุณภาพชีวิตที่ดีของผู้สูงวัยในนิยามของอาจารย์คือหมายความว่าต้องเป็นยังไงคะ
ในความคิดของผมเนี่ยผู้สูงวัยหรือคนที่จะมีอายุ ยืนยาวนะฮะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างน้อยๆก็ต้องสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีอายุยืนแปดสิบ
ค่ะ
เก้าสิบปีร้อยปีแต่
ค่ะ
นอนติดเตียงอยู่
ค่ะหรือ
จะกินอาหารก็ต้องมีคนมาฟีด
อื
ขอโทษนะ
ม
จะถ่ายก็ต้องมีคนมาช่วยอย่างนี้มันก็จะเป็นคุณภาพที่ไม่ดีแล้วคุณลูกศรลองคิดดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าประเทศไทยซึ่งอยู่ในสังคมที่กำลังมีผู้สูงวัยเยอะๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกคนที่ไม่มีคุณภาพแต่มีอายุยืนก็จะเกิดลักษณะที่เขาเรียกว่า burden cost
เป็นภาระสังคม
เป็นภาระสังคม
และครอบครัวอย่างรุนแรง
และครอบครัว จะทำยังไงดีเขาบอกว่าสามอคืออากาศออกกำลังแล้วก็อาหารแต่สิ่งที่เราละเลยมากที่สุดตอนนี้ในเชิงของ นักวิจัยที่อยู่ที่เกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
ร่างกายของคนเราเนี่ยสิ่งที่ต้องการมากที่สุดในหนึ่งวันจริงๆคือสารอาหารและเราแทบจะทุกคนเลยละเลยเรื่องอาหาร
อืม
เมื่อเมื่อวานนี้คุณคุณลูกศรกินอะไรมาบ้างทานอะไรบ้างเป็นเป็นมื้ออาหาร
เมื่อวานเหรอคะเอ๊ะนึกไม่ออก
แค่เมื่อวานยังยังนึกไม่ค่อยได้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้
อ๋อแสดงว่าเราไม่ได้ใส่ใจว่าเราหาอะไร
หนึ่ง หนึ่งเราจะอะไรอร่อยเราก็กิน
อื
อันสองเอ่อ
ม สักแต่ให้อิ่มๆง่าย
ง่ายสามถูกสี่เพื่อนชวน
ๆอ๋อ
ห้า จำเจเพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้าไปในร่างกายจึงไม่ได้มีความสมบูรณ์เราเรียนรู้ตลอดเวลาครับคุณลูกศรว่าเราต้องกินอาหารครบห้าหมู่
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมแทบจะจำไม่ได้เลยว่าหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สามคืออะไรบ้าง
อืม
ใน
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะคะเขาบอก you are what you eat เนี่ยสอนเห็นด้วยจริงๆ
You are what you eat ถูกต้อง
เห็นด้วยจริงๆเพราะฉะนั้นอยากก้าวเข้าสู่คุณภาพชีวิตผู้สูงวัยที่ดีอาจารย์
จึงต้องดูแลเรื่องอาหารการกินอาหารที่เราจะทานเข้าไปเนี่ย เป็นตัวบ่งบอก you are what you eat
ว่าเราจะออกมาเป็นยังไง
ในอนาคตคุณจะเป็นยังไง
คุณจะป่วยเป็นโรคอะไร
ไม่ คุณจะเป็นโรคมะเร็งคุณจะเป็นโรคเบาหวานคุณจะเป็นโรคไขข้อเสื่อมไขข้ออักเสบอย่าไปโทษเวรกรรมคุณลูกศรเป็นสิ่งที่คุณปฏิบัติตัวและเป็นอาหารที่คุณทานเข้าไป แต่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ว่าเราแทบจะละเลยเกี่ยวกับเรื่องอาหารเราจึงต้องการตัวช่วยในการดูแลสุขภาพทำยังไงที่จะให้ บุคคลหรือประชากรหรือพวกเราทุกคนเนี่ยมีสุขภาพดีโดยการใช้อาหารเป็นยาพอเรามีความความจำกัดในเรื่องของเวลาในเรื่องของการที่เราจะต้องทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการที่เราจะต้องเลือกซื้อหาเราจึงต้องการสารอาหารมาเสริมกับอาหาร
ค่ะ อืม
ในปัจจุบันที่เราทานอยู่
ให้สะดวกขึ้น
ให้สะดวกขึ้นในแง่ของสำเร็จรูป
จะได้ทานได้ในทุกวัน ค่ะ
ในแง่ของแคปซูลในแง่ของผงหรือในแง่ของอะไรก็ตามแต่มันจะต้องมีหลักการหนึ่งจะต้องปลอดภัยก็คือมีการรับรองจากทางการ
อย ใช่ไหมคะ
ต้องมีอย.รองรับอันที่สองคือเราจะทานอะไรอันที่สามจะต้องรู้ว่าสารที่เราจะทานมันมีสารสำคัญอะไร
ค่ะ อืมที่มาช่วยสุขภาพเรา
อันที่สี่ อันที่สี่มันมีวิทยาศาสตร์รองรับไหม
ค่ะ
นะยกตัวอย่างเช่นผมพบว่า อาหารธัญพืชอันหนึ่งคืองามีสารสำคัญที่ชื่อว่าเซซามินผมทำการศึกษาวิจัยมีรายงานทางวิทยาศาสตร์เลยนะมีนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกทำเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของข้อเสื่อมข้ออักเสบช่วยดูแลก่อนที่มันจะเกิดเป็น
อ๋อ คือชะลอใช่ไหมคะอาจารย์
ชะลอหรือไปซ่อมแซมหรือไปช่วยทำให้กระบวนการทางชีวเคมีให้มีการสร้างสารสำคัญในข้อกระดูกมากขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือไปกระตุ้นภูมิต้านทานอันนี้ผมทำงานวิจัยที่ห้องแลบเองเลยนะครับว่ามันสามารถจะไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวอะไรได้ดีขึ้น
อืม อ
อีกตัวหืนึ่งซึ่งเป็นงานวิจัยใหม่
ม ค่ะ
ตื่นเต้นมากครับที่จะเรียนคุณลูกศรกับท่านผู้ฟังนะครับว่าเราได้ค้นพบว่าสารสำคัญจาก ส้มจากมะนาวมีสารสำคัญเฮสเปอริดีนมีการศึกษาวิจัยว่ามันสามารถช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการต้านการอักเสบร่างกายคนเราเนี่ยมันเหมือนกับเครื่องยนต์
ค่ะ
พอมันมีการเผาผลาญมันก็จะมีสิ่งสิ่งซึ่ง
เหลือตกค้าง
เหลือตกค้าง
เป็นพิษอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เป็นขยะ
เป็นขยะอ่าเป็นขยะ
แล้วเราจะขับออกยังไงมันก็ต้องมีคนเขาจัดคนไปจัดการหรือมีสารอะไรไปจัดการก็ตาม
อืม อ
ดังนั้นืสารอาหารพวกนี้ก็จะซับเข้าไปช่วยได้
ม อ
เรื่องของการอักเสบ
ืม
โรคแทบทุกชนิดเลยครับมีต้นตอมาจากการอักเสบ
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเรามีสารอาหารซึ่งเข้าไปช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการอักเสบก็จะช่วยดูแลเรื่องนี้ได้
ค่ะ จากการทดลองของอาจารย์ได้มีการทดลองต่อไหมคะว่าในโดยเฉพาะในผู้สูงวัยเนี่ยค่ะทานแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรในหลายๆคนที่ทาน
คำถามดีมาก คำถามนี้ดีมากเลยครับคุณลูกศรวิธีการที่ที่ถูกต้องผมเน้นมาตั้งแต่แรกแล้วว่าต้องเป็นวิทยาศาสตร์ดังนั้นวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องคือหนึ่งคุณทำการศึกษาในหลอดทดลอง
ค่ะ ค่ะ
ในห้องแลบสองจากห้องแลบเนี่ยคุณเอามาประยุกต์ใช้ใน สัตว์ทดลอง
อืม
สัตว์ทดลองตัวเล็กๆเช่นหนูเช่นกระต่ายอะไรก็ว่าไปพอผ่านจาก
ค่ะ ค่ะ
step ที่สองเราก็จะไปทำการศึกษาในคน
ค่ะ
อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคืออาหาร
ค่ะ
ข้าว งางานี่ใช้มา สี่พัน ปี
ค่ะ
ข้าวข้าวนี่ใช้มา ห้าพัน ปี
ค่ะ คือเอามาทานได้เป็นปกติอยู่แล้ว
ส้มส้มส้มที่คุณกินทุกวัน ซึ่งช่วยในการดูแลสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของโปรตีนไขมันเกลือแร่ซึ่งมันมีสมบูรณ์มากอยู่แล้ว จากการที่มีคนนำเอาเอาอาหาร
สูตรของอาจารย์อันนี้ไปทาน
ไปเสริมอาหาร
ค่ะ
ก็พบว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นทำให้ขบวนการที่เกิดขึ้นในร่างกายทางชีวเคมีตามปกติ
ที่จะเสื่อมเร็วๆ
ชะลอลง
เสื่อมช้าลง
ที่สำคัญที่สุดคืออาหารสารอาหารจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
ค่ะ
ถ้าท่านไม่มีเวลา
ค่ะ
ท่านไม่รู้ว่าจะไปเลือกอะไรมา
จะทานอะไรดี
เราก็ควรจะต้องเลือกว่าหนึ่งทานอะไร
เริ่มต้นจากวันนี้เลย
มีอย.ไหม
ค่ะ
ทานอะไรสารสำคัญอะไร มี
ค่ะ
หลักการทางวิทยาศาสตร์ยืนยันไหมไม่ใช่ว่าไปซื้ออะไรมาที่แพงที่ต่างประเทศนั้นข้อสรุปวันนี้จึงเป็นข้อสรุปที่น่าสนใจมากคุณลูกศร
ค่ะ ใช่ คือสอนเชื่ออย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคะ หลายๆคนเนี่ยแน่นอนเราอยากทานอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อมาช่วยเสริมช่วยบำรุงร่างกายให้เราทุกคนแก่หรือว่าอายุมากขึ้น
อย่างมีคุณภาพ
แบบคุณภาพชีวิตดีๆ
สุดถูกต้องเลยฮะ
ได้ คือหลายคนอายุมากขึ้นแต่เรายัง at heart คือหัวใจเรายังเด็กมากเลยข้างในเรายังรู้สึก fresh เพียงแต่สภาพร่างกายไม่อำนวย แต่คราวนี้หลายคนมีข้อสงสัยเสมอเลยว่าแล้วจะทานอะไรดีวันนี้อาจารย์มาบอกแล้ว เริ่มต้นลองใช้วิธีที่อาจารย์แนะนำมาเป็นทางเลือกกันดูวันนี้ วันนี้งานวิจัยของอาจารย์เนี่ยนะคะจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าเราฟังและผ่านพ้นไป เพราะฉะนั้นหยิบงานวิจัยที่อาจารย์อุตส่าห์จบปริญญาเอกมาทำงานวิจัยออกมาช่วยให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีแบบนี้